สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องมองผ่าน Fame ครับ ก็จะมารีวิวตัวไฟฉายคาดศีรษะหรือ Headlamp จะเป็นยี่ห้อ Silva นะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่เหมือนเพิ่งเข้าทำตลาดในไทย ก็วันนี้จะมารีวิวตัวรุ่น Trail Runner Free นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นสำหรับ Trail Runner Free ก็จะมีตัวนี้ซึ่งเป็นตัวล่างสุดราคา สามพัน ตัว Trail Runner Free H เป็นตัวกลางนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีแบตเตอรี่ไฮบริดให้ แล้วก็รุ่นใหญ่ที่สุดก็เป็น Trail Runner Free Ultra ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ก็มีแบตเตอรี่รุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็มาดูกล่องกันดีกว่า กล่องด้านนี้ก็จะบอกเป็นไฮบริดเทคโนโลยี ไฮบริดเทคโนโลยีของเขาคือใส่ได้ทั้งถ่าน สาม เอ แล้วก็เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้นะครับของเขาเอง แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่าในกล่องนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี้มีถ่าน สาม เอ ให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลย ด้านหลังกล่องก็จะบอกว่าเป็น Silva Intelligent Light Intelligent Light นะครับ ก็จะเป็น Spotlight กับ Close Floodlight นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นเป็น Pure Comfort นะครับ ก็ก็เป็นรายละเอียดของเขา Water Resistant แล้วก็บอกว่าเป็น True Lumen นะครับ เป็นก็นี่ตามสเปคคือ สี่ร้อย ลูเมน Burn Time ในอุณหภูมิลบห้าเนี่ย อยู่ที่ สิบ ชั่วโมง Burn Time ที่อุณหภูมิมา ยี่สิบ องศาขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบห้า ระยะประมาณ แปดสิบ เมตร ก็มาดูอันกลางก็ สองร้อย ลูเมนนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมง ห้าสิบ ชั่วโมง แล้วก็ ห้าสิบ เมตรครับ แล้วก็เป็น ห้าสิบ ลูเมน สี่สิบ ชั่วโมง เจ็ดสิบ ชั่วโมง แล้วก็ ยี่สิบ เมตร แล้วนี้จะบอกว่าเป็น Headlamp ที่น้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กรัม ถ้าบวกแบตเตอรี่แล้วเป็น หกสิบสอง เป็นกันน้ำนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วก็เป็น สาม โหมด ก็คือ อ่า Max Mode Mid Mode แล้วก็ Min Mode ครับ แล้วก็เป็น Blink Mode แล้วก็มีแบตเตอรี่ Indication ก็เตือนนะครับว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่ แล้วนี้ก็จะเป็น Free Technology ก็คือ Headlamp เนี้ยมันไม่มีสายนะแล้วมาดูกัน แล้วก็นี่ผมซื้อจากทางตัวแทนนะครับ ราคา สามพัน บาทที่แจ้งไว้ ก็หมดแล้วนี้ก็เป็นทั่วไปนะครับ เป็นภาษา อันนี้ก็บอกเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นกล่อง อ้อ แพ็กเกจก็สวยดีครับ อ่า นี่คือหน้าตาของมัน อ๋อ กล่องแน่นพอสมควรเลย ครับ มาถึงก็จะเจอไฟฉายเล็กกระทัดรัดดี แล้วก็เป็นการ์ด Hello I'm your new friend ครับ ก็เป็นเหมือนการ์ดแนะนำทั่วไปครับ แล้วก็เป็นตัวไฟฉายครับ อ๋อ เปิดมาก็จะเป็น อันนี้เป็นคู่มือ อันนี้ครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สาม เอ แบบไฮบริดก็คือชาร์จแบตได้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ครับ นี่ก็เป็นวิธีการเสียบทั่วไป เป็นวิธีการเปิดปิด เราก็มาดูตัวในกล่องก็จะประกอบไปด้วย Headlamp นั่นเองก็คือสิ่งที่เราซื้อมาครับ ก็ Headlamp อันนี้ก็เล็กกระทัดรัดเล็กกว่าหลายๆยี่ห้อในตลาดวันนี้นะครับ ก็ตัวสายก็จะมี มีเปิดนิดหน่อยเป็นซิลิโคนครับก็น่าจะกันเลื่อน แล้วก็จะเป็นตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวสายที่ใส่แบตเตอรี่ครับก็เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อครับแล้วก็สายสายเส้นนี้ก็ จะเป็นสายสำหรับ เอ่อเหมือนต่อให้ยาวขึ้นจากตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ถ้าเอาหัว เสียบ มาเสียบกับ ตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็ผมเรียกแบบนั้นแล้วกันไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะครับ ใส่ปั๊บ เราก็มาเสียบกับตัวด้านหลังที่เป็น ข้อต่อสำหรับ headlamp นะครับ เราก็จะสามารถขยาย ไอ้ความยาวอะครับสำหรับใส่ในกระเป๋าก็ได้ใน backpack ที่กระเป๋าคาดเอวก็ได้เพราะว่า ถ้าตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเจออากาศหนาวนะครับ มันก็จะใช้แบตเตอรี่ได้สั้นลงเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันนานเราก็ควรจะต้องเหมือนให้มันอบอุ่นนะครับตัวกล่องนี้ เพราะฉะนั้น ก็ก็ผมว่านี้ก็ดีนะครับออกแบบเผื่อไว้ทีนี้ครับทีนี้เราก็มาดูตัวกล่องใส่แบตเตอรี่นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับกล่องใส่แบตเตอรี่นะครับก็เปิดมา ก็จะเป็น เอ เอ แล้วก็จะมีคำเตือนนะครับว่าไม่ให้ใส่แบตเตอรี่ เอ่อ ต่างยี่ห้อนะครับแล้วก็อย่าใช้แบตเก่าแบตใหม่ ร่วมกันอันนี้เรามาดูแบตเตอรี่อันนี้ก็แถมมาครับเป็น ดูราเซลครับแต่ว่าพอดีผมมีที่บ้านอยู่ยังไม่อยากแกะอันใหม่ก็จะเป็นถ่านชาร์จ ก็สำหรับใครที่กลัวเปลืองผมว่าถ่านชาร์จก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็พอใส่ไปถึงเนี่ย ก็เรียบร้อยแล้วแล้วอยากรู้ติดไม่ติดก็เปิดตรงนี้ได้อันนี้ก็ถ้าตามคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเหมือนไฟ safety นะครับ ก็คือ ไฟตัวนี้เนี่ย เนี่ยครับก็สามารถเปิดได้เป็นไฟติดกับไฟกระพริบ ก็ถ้าอันกลางนะครับเป็นไฟติดค้างเวลาปิดกล่องก็จะเป็นแบบนี้ก็ปลอดภัย หายห่วง แล้วก็ด้านบนเป็นไฟกระพริบ เหมือนกันถ้างั้นเราเราเราปิดไปก่อนแล้วกัน ครับเสร็จแล้วเราก็ถ้าจะใช้งานเราก็มาเสียบกับเจ้า headlamp อันนี้กับ ขั้วเสียบที่เป็นไฟฟ้าครับซึ่ง ที่ที่ขั้วเนี่ยเขาจะมีเขียนว่าเป็นสัญลักษณ์ของลูกไฟฟ้านะครับเสียบได้เลย ซึ่งตรงนี้เสียบ ก็เสียบได้เลยครับเวลาถอดเอาสะดวกหน่อยก็หมุนนิดนึงมันก็เหมือนจะมีล็อกนิดนึงนะครับ ตรงด้านในก็เสียบปั๊บก็ได้เลย แล้วก็นี้ก็จัดแจงใส่กับตัวสาย ให้เรียบร้อยก็จะได้ไม่หนักอันนี้ผมขอใส่เร็วๆแล้วกัน ครับเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เรามาดูตัวไฟกัน ไฟก็เล็กกระทัดรัดดีครับ ไฟนี้ก็เนี่ยครับเป็น Design in Sweden แล้วก็ด้านบนเป็นสัญลักษณ์ Intelligent Light นะครับ ก็มี แอล อี ดี สอง ดวง น่าจะเป็นแบบ Spot กับแบบ Flood แล้วนี้เป็นชื่อซีรีส์นะครับ ตัวสายก็เขียน Silva ตัวเริ่มเลย ก็ก็ดีครับ ใช้งานด้วยใช้งานสะดวก สายใหญ่ก็แน่นหนาครับ ผมเข้าใจว่าใส่แล้วความรู้สึกน่าจะคล้าย headband เหมือนกัน headband ออกกำลังกายทั่วไปนะครับ อันนี้เมื่อกี้หลุดเราใส่อีกทีดีๆ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลองเปิดดูสวิตช์เปิดปิดเขาก็ใหญ่ ไม่ต้องคลำหาครับ มืดๆเปิดได้เลย อ่ะ ผมลองเปิด อันนี้ก็จะเป็นแบบสว่าง maximum เขา ก็ถ้าอย่างนี้ก็คือเห็นเลยว่าสว่างมาก อันนี้ก็สว่างกลาง อันนี้สว่างน้อยสุดครับ อีกทีหนึ่งก็จะมีกระพริบนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆก็อาจจะต้องเทียบให้ดู ทีนี้ผมกดค้างสักสองวิก็ปิด อ่ะ ทีนี้อันนี้แหละครับที่กล่องอ่ะเขาใช้คำว่าแบตเตอรี่ indication ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เมื่อกี้สีเขียวเมื่อกี้นะครับ แบบๆเดี๋ยวลองเปิดที อ่ะ นี้นะผมจะว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวคือแบตเต็ม แล้วถ้าหมดผมเดาว่าน่าเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้ ยังไม่เคย run จนหมด ไม่เคย burn จนหมดนะครับ ส่วนเรื่องร้อนไม่ร้อนก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะต้องใช้แล้วมาอัปเดตกันใหม่ ทีนี้ด้านหลังจะมีแถบเหมือนเป็นระบายความร้อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ถามผมว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ผมเคยใช้ ผมเคยใช้เหมือน Black Diamond นะครับ ก็สายอันนี้เหมือนแรงยางดึงตึงกว่าแรงกว่าอาจต้องปรับดีๆนิดนึง ไม่งั้นจะปวดหัวได้ แล้วก็ซิลิโคนด้านในผมว่าดีนะครับทำให้ไม่เลื่อนหลุดเลย เพราะนี่เป็นทุกด้านเลยนะครับ ซึ่งสายเนี่ยจะต่างจากยี่ห้อต่างๆ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ ตัวสายปกติต้องโยงมาจนถึงข้างหน้าเนี่ยเขาใช้ว่าเทคโนโลยีฟรีเขาอะนะครับ เอ่อ เนี่ยครับฟรีเทคโนโลยีตรงนี้ผมจะว่าน่าจะเป็นเพราะตรงนี้แหละที่ ที่มันไม่ต้องไม่มีสายมาโยงระโยงระยางไปหมดครับ ก็สำหรับอันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกอันนึงในตลาดละกัน ก็ผมว่าก็น้ำหนักก็กำลังดีนะครับ สวยรูปทรงสวยงาม ก็เหลือแค่ทดลองวิ่งจริงๆว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะจบรีวิวตัว Silva Trail Runner Free เพียงเท่านี้ครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้ครับ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นตัวลิงก์ที่ผมซื้อแล้วกัน มันจะเป็นของบริษัท อาร์ เอ็น จี Sport นะครับ ผมซื้อจากทางหน้าเว็บเขาเลย ก็เดี๋ยวขึ้นเว็บไว้เผื่อใครอยากได้ ก็จะได้ซื้อจากทางศูนย์ได้เลย อันนี้รับประกัน สอง ปีนะครับ ตามหน้าเว็บเขียนไว้รับประกัน สอง ปี ก็ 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 ก็ดีครับ รับประกัน สอง ปี แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ